เรื่องของ AI ที่ช่วยเขียนโค้ดเนี่ยเราคงคุ้นๆกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันไหมว่าถ้าเกิด AI มันไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยล่ะ แต่ก้าวขึ้นมาเป็นสถาปนิกคุมโปรเจกต์ Software ทั้งหมดเลย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเครื่องมือธรรมดาธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของ AI ไปแบบพลิกฝ่ามือเลย โอเค มาลองดูภาพนี้กัน จะได้เห็นภาพชัดขึ้น คืออย่างนี้นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย AI ยุคก่อนๆ มันก็เหมือนกับพจนานุกรมอัจฉริยะครับ คอยช่วยเติมโค้ดให้เราทีละนิดทีละหน่อย แต่ AI ที่เรากำลังจะพูดถึงกันวันนี้เนี่ย โอ้โห เหมือนได้เลื่อนตำแหน่งครั้งใหญ่เลยครับ กลายเป็นสถาปนิก Software ระดับ senior ไปเลย คือเป็นคนที่มองเห็นภาพรวมของโปรเจกต์ทั้งหมด ไม่ได้มองแค่จุดเล็ก ใช่เลยครับ ประโยคนี้คือใช่เลย เปลี่ยนจากตัวช่วยเติมโค้ดไปสู่สถาปนิกอาวุโส มันสรุปทุกอย่างได้แบบคมกริบเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การช่วยงานจุกจิกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการวางโครงสร้างหลักของโปรเจกต์เลย ทีนี้ไอ้คำว่าสถาปนิกที่เราพูดถึงเนี่ย ถ้าจะให้เรียกชื่อทางเทคนิคของมันจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่า Repository Intelligence ครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือปัญญาสังเคราะห์คลังโค้ดนั่นเอง ถ้าจะอธิบายแบบง่าย ๆ เลยนะ มันคือ AI ที่ไม่ได้มองโค้ดทีละบรรทัด หรือทีละไฟล์อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันมองเห็นแล้วก็เข้าใจภาพรวมของโปรเจกต์ทั้งหมดเลย คือมันรู้หมดเลยว่า เฮ้ย ฟังก์ชันนี้มันไปเรียกใช้โมดูลไหน แล้วใครเป็นคนแก้โค้ดตรงนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วที่สำคัญคือแก้ไปทำไม นี่แหละครับความต่าง นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่ง ที่ความจำเป็นเลิศแบบสุดๆนะครับ คือเขาอ่านทุก commit message ทุก pull request ตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มวันแรกเลยจำได้ทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกการตัดสินใจ ทุกบทสนทนาที่เคยคุยกันในโปรเจกต์ คือจำได้หมดเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ Repository Intelligence ทำได้เป๊ะๆเลย แล้วคำถามคือ อะไรล่ะที่ทำให้ AI ตัวนี้มันฉลาดได้ขนาดนั้น ถึงขั้นเป็นสถาปนิกอาวุโสได้เลย คำตอบก็คือมันมาจาก 4 ทักษะหลักครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลย ทักษะแรกเลยนะครับ คือความสามารถในการมองเห็นความเชื่อมโยงข้ามไฟล์ คือมันจะเข้าใจเลยว่า การที่เราไปแก้โค้ดในไฟล์ไฟล์หนึ่งเนี่ย มันอาจจะไปทำให้ไฟล์อื่นพังได้ อย่างเช่น ถ้าเราไปยุ่งกับไฟล์ api v1.py มันจะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะกระทบกับ mobile client.dart นะ แล้วมันก็จะเสนอทางแก้ให้ทั้งสองไฟล์ไปพร้อม ๆ กันเลย คือต้องรอให้โปรแกรมพังแล้วค่อยมานั่งปวดหัวหาต้นเหตุทีหลัง ข้อ2เนี่ยผมว่าสำคัญมากๆเลย คือมันไม่ได้แค่รู้ว่าโค้ดมันเขียนว่าอะไร แต่มันรู้ลึกลงไปถึงทำไมโค้ดถึงถูกเขียนขึ้นมาแบบนั้น มันจะไปย้อนดูประวัติการ commit ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่า เออ ที่เขาแก้แบบนี้ในอดีตเนี่ยเพราะอะไร มันช่วยป้องกันไม่ให้ AI เผลอไปแนะนำโค้ดที่อาจจะดูสวยกว่าก็จริง แต่ดันไปปลุกบั๊กเก่าๆ ที่เคยแก้ไปแล้ว ให้กลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง ทักษะที่ 3 ครับ คือมันสามารถวาดแผนที่ความเชื่อมโยงของทุกอย่างในระบบได้เลย หรือที่เรียกว่า dependency mapping นั่นแหละครับทำให้มันเก่งเรื่องการวิเคราะห์ผลกระทบหรือ impact analysis มาก ๆ สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนโครงสร้าง database ใช่ไหมครับ มันจะบอกได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ถ้าเปลี่ยนตรงนี้นะ microservice ตัวไหนบ้างที่จะเจ๊งที่จะได้รับผลกระทบทำให้เราวางแผนรับมือได้ก่อนเลย ไม่ต้องไปลุ้นเอาดาบหน้า และทักษะสุดท้ายอันนี้ก็เจ๋งมาก คือความสามารถในการ refactor หรือปรับปรุงโค้ดแบบอัตโนมัติเลยครับ คือเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการจัดการ Technical Debt หรือการวางแผนย้ายโปรเจกต์ทั้งหมดจากเฟรมเวิร์กเก่าไปเฟรมเวิร์กใหม่ ที่ปกติเราต้องมานั่งปวดหัววางแผนกันเป็นเดือนๆเนี่ย AI ตัวนี้สามารถสร้างแผนการทำงานทั้งหมดให้เราได้เลยครับ คือแบบโหดมาก พอเราเอาทั้ง 4 ทักษะสุดเทพนี้มารวมกัน ปึ้ง มันทำให้เกิดวิธีการทำงานรูปแบบใหม่ขึ้นมาเลยครับ ที่เขาเรียกกันว่า Agentic Workflow
แล้วไอ้คำว่า Agentic Workflow เนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราไม่ต้องไปสั่งงาน AI แบบจุกจิกทีละขั้นแล้วครับว่า เอาไปแก้ไฟล์ A บรรทัดที่ 10 นะ ไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไป แต่เราสามารถโยนโจทย์ใหญ่ ๆ ให้มันได้เลยครับ เหมือนเราสั่งงานเพื่อนร่วมทีมที่เป็นคนจริง ๆ นั่นแหละ แล้ว AI มันจะไปคิดแผน แล้วก็ลงมือทำงานทั้งหมดให้เสร็จได้ด้วยตัวมันเอง
อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้กัน สมมุติเราสั่งมันง่ายๆ เป็นภาษาคนเลยนะว่า เฮ้ ไปเพิ่มระบบยืนยันตัวตนหลายปัจจัยหรือว่า MFA ในหน้าล็อกอินให้หน่อย แค่นี้เลยครับ เป็นคำสั่งที่ดูเหมือนง่ายๆ นะ แต่เบื้องหลังเนี่ย โอ้โห มันคืองานช้างที่ต้องแก้โค้ดเยอะแยะไปหมดเลย แล้วดูสิ่งที่ AI ทำนะครับ นี่คือแผนที่มันสร้างขึ้นมาเองเลย มันใช้ทักษะทั้งหมดที่เราคุยกันมาตะกี้นี่แหละครับ เริ่มจากไปหา logic การยืนยันตัวตนเดิมก่อน จากนั้นก็ไประบุว่า เอ๊ะ ต้องแก้ UI ตรงไหนบ้าง แล้วก็ไปดูต่อว่า เฮ้ย ต้องแก้ Database ด้วยหรือเปล่า ทั้งหมดนี้มันคิดเองทำเองอัตโนมัติหมดเลยจากคำสั่งสั้นๆ แค่ประโยคเดียวเมื่อกี้ คือมันน่าทึ่งมากจริง ดังนั้นเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปแบบสิ้นเชิงเลย มันกำลังจะสร้าง dynamic ของทีมแบบใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งในทีมแบบใหม่เนี่ย AI จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมืออีกต่อไปแล้วนะ แต่จะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญคนหนึ่งเลย
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อ AI มันสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสถาปนิกของโปรเจกต์ได้แล้ว และบทบาทของนักพัฒนา Software อย่างเราๆล่ะ จะเปลี่ยนไปเป็นอะไร มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการถูกแทนที่นะครับ แต่อาจจะเป็นการ up level บทบาทของพวกเราไปอีกขั้น กลายเป็นผู้กำกับ เป็นคนวางกลยุทธ์ หรือเป็นคนคอยแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ก็เป็นได้